นี่คือลิ่มเลือดที่เข้าไปอุดตันในเส้นเลือดสมองทำให้เกิดสโตรก เนื่องจากเลือดไม่สามารถส่งผ่านไปยังสมองทำให้เนื้อสมองขาดเลือด ซึ่งโรคหลอดเลือดสมองก็ยังเป็นสาเหตุอันดับ 2 ของการเสียชีวิตของโลกอีกด้วยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันเกิดได้จากหลายปัจจัย เช่น อายุที่เพิ่มมากขึ้น การสูบบุหรี่ ความเครียด การไม่ออกกำลังกาย โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ความดัน เบาหวาน ไขมัน เป็นต้นค่ะ เนื่องจากสมองทำงานตลอดเวลา หากขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงก็จะทำให้เนื้อสมองค่อยๆตายไปทีละส่วน ตายแล้วตายเลยนะคะ ดังนั้นคนไข้ที่เป็นสโตรกจะมีอาการหนักไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าลิ่มเลือดไปอุดตันสมองส่วนไหนให้ตายก่อน หากไม่รีบรักษาภายใน 3 ชั่วโมงก็อาจจะเสี่ยงทำให้เนื้อสมองตายไปอย่างถาวร พิการตลอดชีวิต หรือบางรายอาจจะเสียชีวิตได้เลยค่ะ สำหรับเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดอุดตัน ในมุมมองการแพทย์จีนจะเน้นหลักการในการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดสลายเลือดคั่งทำให้การไหลเวียนเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น สามารถนำเลือดไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดภาวะการอุดตันของเส้นเลือดได้ด้วยค่ะ หากคุณมีปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาข้างต้น ควรรีบดูแลตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ควรรอให้เป็นแล้วค่อยหาวิธีแก้ไข เพราะถึงตอนนั้นก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้ค่ะ ทุกปัญหาสุขภาพการแพทย์จีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ